สวัสดีครับตั้งแต่ที่แอดมินทำคลิปทางการทหารมานะครับก็ได้รู้ความเห็นของคนหลายคนก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายใหญ่ๆนะครับสหรัฐอเมริกากับรัสเซียแน่นอนว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างมองความดีของฝ่ายที่ตัวเองนี่เชียร์และแน่นอนเช่นกันครับฝ่ายตรงข้ามนี่มันเลวขุดกันขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละครับแต่ถ้าเรามองจากความเป็นจริงแล้วนะครับทุกกลุ่มทุกประเทศต่างก็มีบาดแผลต่างก็มีมุมมืดด้วยกันทั้งนั้นผ่านเรื่องราวป่าเถื่อนมาด้วยกันทั้งสิ้นกว่าจะกลืนแล้วก็รวมกันเป็นประเทศเช่นในยุคปัจจุบันนี้ได้นะครับและแน่นอนว่ามันเป็นอดีตไปแล้วชนะเขาได้ยึดเขามาได้ก็ดีใจชัยโยโห่ร้องพอแพ้บ้างฟูมฟายโดนรังแกอันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับการแบ่งขั้วนี้ชัดเจนขึ้นเสรีกับสังคมนิยมแล้วก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายในยุคนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยลุกรานไปทุกที่โดยเฉพาะมุมมองของฝ่ายสังคมนิยมนะครับทีนี้เรามามองเหตุผลว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงต้องทำแบบนั้นเพราะว่ามันเสียทั้งคนแล้วก็งบประมาณนี้มากมายอันนี้แอดมินพยายามหาเหตุผลนะครับเพราะว่าระบอบสังคมนิยมเนี่ยแม้ว่าทฤษฎีจะเป็นระบอบที่มีความเท่าเทียมแต่ว่าโครงสร้างอำนาจมันเอื้อต่อการผูกขาดแล้วก็กลายเป็นเผด็จการไปนะครับและจากประวัติศาสตร์ที่เพิ่งผ่านมาในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยต้นเหตุมันก็มาจากอำนาจเผด็จการแบบนี้ทั้งเยอรมันและก็ญี่ปุ่นนะครับพอมีอำนาจก็ลุกรานคนอื่นจนเกิดสงครามใหญ่แล้วก็เสียหายเสียคนนี่มากมายมันไม่มีการถ่วงดุลอำนาจได้เลยครับและถ้าปล่อยให้สังคมนิยมนี้แพร่ขยายไปมีวายสงครามใหญ่นี่จะเกิดขึ้นมาอีกครั้งมันจึงต้องมีการต้านคอมมิวนิสต์นี้ขึ้นมาแล้วครับนั่นก็คือภาพใหญ่แต่ว่าวิธีการต้านคอมมิวนิสต์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีหลายรูปแบบมากนะครับขาวเทาไปจนถึงดำ อย่างกรณีของอาณานิคมฝรั่งเศสใกล้บ้านเรานะครับเหตุการณ์นี้มันคาบเกี่ยวกันจริงๆแล้วในช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกามีนโยบายให้เจ้าอาณานิคมทั้งหลายนี่คืนเอกราชให้ทั้งหมดนี้อยู่แล้วนะครับอังกฤษนี่อย่างเครียดเสียดินแดนไปเยอะมากหลายประเทศได้รับอิสรภาพได้เอกราชในเอเชียก็เช่นอินเดียพม่ามาเลเซียนี่เป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วกัมพูชาเวียดนามกับลาวต้องได้รับอิสรภาพเช่นกันนะครับแต่ว่ามีการต่อสู้เรียกร้องเอกราชซะก่อนความสับสนนี่มันเกิดขึ้นจริงๆสหรัฐอเมริกาต้องยินดีนะครับที่ฝรั่งเศสจะคืนเอกราชให้แต่ว่าเรื่องนี้มันพลิกก็คือฝ่ายประชาชนที่ต่อสู้เรียกร้องได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตซึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์นะครับมันจึงเข้าเงื่อนไขที่สหรัฐอเมริกาต้องเข้าต่อต้านซึ่งก็เสียได้แล้วก็น่าเห็นใจเป็นอย่างมากจริงๆสหรัฐอเมริกาต้องช่วยเหลือการเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าฝ่ายเรียกร้องเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์มันจึงทำให้สหรัฐอเมริกานี่ต้องรบฝรั่งเศสนี่เปิดตูดกลับบ้านเกิดสงครามเวียดนามสูญเสียมากมายอย่างน่าเห็นใจนะครับ นั่นเป็นเหตุให้ประชาชนสหรัฐอเมริกานี่ไม่พอใจ เกิดการชุมนุมประท้วงรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา มีการเรียกร้องให้ถอนกำลัง จนสหรัฐอเมริกาก็ต้องถอนไปนะครับ คอมมิวนิสต์เติบโตขึ้น สหรัฐอเมริกาก็เฝ้าดูวางการป้องกันอยู่ที่ไทยนี่นะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้กำลังทางการทหารนี่ไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งผ่านการประท้วงจากประชาชนของสหรัฐอเมริกาเอง และรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาไม่อนุญาต ในขณะเดียวกันช่วงนั้นจีนไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์แต่ว่าต้องการต้านโซเวียตนะครับ จีนเข้าหาสหรัฐอเมริกาในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนในช่วงนั้น หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาถอนกำลังจากเวียดนามนะครับ โซเวียตแล้วก็เวียดนามนี่โตขึ้น แล้วก็ไม่หยุดแค่นั้นนะสิครับ บุกกัมพูชา ตอนนั้นเขมรแดงมีอำนาจอยู่ เขมรแดงนี่ต้านเวียดนามกับโซเวียตแล้วครับ แมวจะสีอะไรก็ช่างขอให้จับหนูได้ก็ใช้ได้แล้วละครับ แม้ว่าเขมรแดงจะโหดเหี้ยม แต่ก็ได้รับการสนับสนุนเพื่อต้านโซเวียตกับเวียดนาม ในเขมรก็มี2ฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งเข้ากับเวียดนาม จนในที่สุดเขมรแดงก็แพ้ไป และก็เป้าหมายต่อไปของโซเวียตและก็เวียดนามก็คือประเทศไทยนะครับ ในตอนนั้นสหรัฐอเมริกานี่ใช้กำลังนี้ไม่ได้สืบเนื่องจากการประท้วงครั้งก่อนนะครับแต่จะยอมให้โซเวียตยึดไทยนี่ไม่ได้เช่นกันสหรัฐอเมริกามีพันธมิตรอย่างจีนในตอนนั้นมันก็ไม่ยากที่จะขอให้จีนนี่ช่วยจีนจึงเข้ามามีบทบาทนะครับจีนเปิดกับเวียดนามจนเวียดนามนี่ต้องถอยกลับไปหลังจากนั้นไทยก็มีการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในประเทศนะครับดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาจะหายไปแต่ว่าความจริงสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทมาโดยตลอดในประเทศไทยรวมถึงชายแดนไทยพม่าด้วยนะครับก็เพื่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ เรื่องราวแบบนี้ในอเมริกาใต้ก็เช่นกันนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2มีการคืนเอกราชหลังจากนั้นแต่ละประเทศคนที่ขึ้นมาเป็นใหญ่ก็จะเป็นพวกนายพลหรือว่าผู้มีอำนาจกลายเป็นเผด็จการซะเป็นส่วนมากหลุดพ้นจากเจ้าอาณานิคมก็มาเจอกับเผด็จการทหารเวรกรรมของประชาชนนะครับมีการลุกฮือปฏิวัติโค่นล้มเผด็จการกันหลายประเทศซึ่งการปฏิวัติใช้แนวคิดของสังคมนิยมใช้แนวคิดของคอมมิวนิสต์ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตซึ่งสหรัฐอเมริกาต้องการต้านลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับมันก็เป็นเรื่องหงุดหงิดสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องสนับสนุนเผด็จการบางประเทศก็เพื่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ซึ่งก็เป็นการมองในแง่ของภาพรวมในการเมืองการปกครองนะครับควบคุมเผด็จการนี้ให้ได้ดีกว่าให้ลัทธิคอมมิวนิสต์นี้แพร่ขยายออกไปเพราะรู้อยู่แล้วว่าแม้ว่าทฤษฎีของคอมมิวนิสต์จะเป็นการเท่าเทียมนะครับแต่ว่าสุดท้ายปลายทางจะจบลงด้วยเผด็จการและก็การผูกขาดอำนาจเพราะว่าโครงสร้างระบอบนี้มันเป็นแบบนั้นไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลานะครับ เราจะเห็นว่าคอมมิวนิสต์ทุกประเทศเนี่ยมีความเท่าเทียมกันไหมผู้นำนี่ยอมสละอำนาจให้กับคนอื่นไหมไม่ครับสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นภายใต้นโยบายภายใต้ทฤษฎีภายใต้หลักการอย่างสวยหรูนะครับในอเมริกาใต้ส่วนมากเป็นเผด็จการก็จริงแต่ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกานะครับไม่ให้ใช้อำนาจที่มากไปแบ่งประชาชนบ้างเบาๆไม่งั้นโดนคว่ำบาตรทางการค้านะครับการที่เป็นแบบนั้นเพราะว่า พื้นฐานของประชาชนไม่พร้อมที่จะใช้ประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าโครงสร้างทางการศึกษานะครับด้วยความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจทำให้หลายประเทศนี้เจริญขึ้นมาได้แบบกึ่งๆเผด็จการนะครับจนมาถึงจุดจุดหนึ่งปีกล้าขาแข็งผู้มีอำนาจอยากรวบอำนาจมากขึ้นไม่ฟังสหรัฐอเมริกาหันหลังให้กับสหรัฐอเมริกาไปนะครับก็คือเวเนซุเอลานั่นเองเหตุผลก็คืออยากกระชับอำนาจผูกขาดอำนาจเวเนซุเอลานี่หันไปหารัสเซียแล้วครับก็โดนสหรัฐอเมริกานี่คว่ำบาตรด้วยความที่เวเนซุเอลาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าระบอบเผด็จการก็ดูแลประชาชนได้ดีแจกประชานิยมแบบกระหน่ำไม่อั้นแล้วครับก็เพื่อเอาใจประชาชนประชาชนก็เฮสิครับรัสเซียลูกพี่ก็ห้ามไม่ทันมันผิดหลักการของคอมมิวนิสต์มันก็พังนะสิครับจะเรียกว่านโยบายแบบนี้นโยบายสุ่มสี่สุ่มห้าก็ว่าได้นะครับ สุดท้ายเวเนซุเอลาก็โทษว่ามันจากการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะครับนอกจากสหรัฐอเมริกาจะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแล้วก็ยังคว่ำบาตรทางการทหารนี้ด้วยเวเนซุเอลาเคยมีอาวุธของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ F-16 จากนั้นก็ไปซื้อsu-30 มาจากรัสเซียอาการเดียวกับซูฮาโตของอินโดนีเซียเลยนะครับแต่ว่าเวเนซุเอลาก็ยังอยู่ได้เพราะว่าสายป่านนี้ยาวกว่ามีน้ำมันสำรองนี่เยอะแต่ก็ร่อแร่เหมือนกันนั่นแหละครับเวเนซุเอลาได้ F-16 มาในปี 2526 เป็น F-16 รุ่นที่นั่งเดียว 17 ลำ แล้วก็ 2 ที่นั่งอีก 4 ลำนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ส่งอะไรให้เวเนซุเอลาก็เลยไปซื้อsu-30 มาจากรัสเซียเป็น su-30 MK2 นะครับsu-30 ของเวเนซุเอลาไม่มี canard หรือว่าปีกเล็กด้านหน้าเหมือนกับ su-30 ของรัสเซียกับอินเดียนะครับและ su-30 เป็นอาวุธหลักของเวเนซุเอลามีขีปนาวุธ R27ER ที่มีระยะ 130 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ R77 มีระยะอยู่ที่ 110 กิโลเมตรส่วน F-16 ที่เวเนซุเอลามีนะครับมีขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder รุ่นเก่ากับ Python 4 มีพิสัยอยู่ที่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พูดตรงๆ F-16 ไม่มีประโยชน์กับเวเนซุเอลานะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์กับรัสเซียการได้เครื่องบินของศัตรูไปซ้อมรบมันก็คือความใฝ่ฝันก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งนะครับสหรัฐอเมริกาได้มิก 21 จากอินโดนีเซียกับจีนไปได้มิก 23 จากอียิปต์มิก 29 จากมอลโดวาsu-27 จากเบลารุสเอาไปซ้อมรบจนชำนาญแล้วล่ะครับ ส่วนรัสเซียได้ F-5E ของสหรัฐอเมริกาไปตอนที่ยังเป็นโซเวียตก็ได้ไปจากเวียดนามนี่แหละครับเพราะว่าการได้ F-5E ไปของโซเวียตทำให้สหรัฐอเมริกาพัฒนา F-16 นี้ขึ้นมาและรัสเซียไม่เคยเข้าถึง F-16 นะครับแม้ว่า F-16 จะใช้งานมานานแล้วแต่ว่าปัจจุบัน F-16 ก็ยังใช้งานอยู่จำนวนมากโดยเฉพาะประเทศนาโต้นะครับเวเนซุเอลาเคยพยายามขาย F-16 ให้กับอิหร่านมาแล้วในช่วงกลางปี 2000 ตอนนั้นสหรัฐอเมริกาไม่พอใจหนักมากฮึดฮัดจนเวเนซุเอลาไม่ขายนะครับคราวนี้เวเนซุเอลาไม่มีอะไรต้องเสียแล้วละครับการขาย F-16 ให้กับรัสเซียมีความเป็นไปได้ ข่าวนี้มาจาก Military Watch Magazine และแน่นอนถ้ามันเกิดขึ้นนะครับเวเนซุเอลาเตรียมรับมือกับสหรัฐอเมริกาได้เลย อันนี้แอดมินเป็นห่วงบรรดานางงามทั้งหลายนี่เป็นอย่างยิ่งนะครับ